อริอาชีวะศึกสถาบันนักเลงวัยเรียนคำจำกัดความเหล่านี้เป็นเพียงนิยามเก่าหากเทียบสถานการณ์จริงในวันนี้กับคดีของน้องหยอดและครูเจี๊ยบสองผู้บริสุทธิ์ที่ต้องจบชีวิตเพราะคมกระสุนองค์กรอาชญากรรมขนาดย่อมที่ตั้งตนอยู่เหนือกฎหมายเป็นภัยร้ายของสังคม ในส่วนของคดีก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานและกระบวนการยุติธรรมแต่สิ่งที่น่าหยิบยกมาพูดถึงในอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือปัญหาการใช้ความรุนแรงโดยไร้ต้นตอความขัดแย้งส่วนตัว Dailynews Online ได้มีโอกาสพูดคุยแบบ Exclusive กับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือผู้การจ๋อแม่ทัพที่นำกำลังเข้าทลายลังซ่องสุมจนเผยให้เห็นภาพที่น่าตกใจลบล้างภาพการรวมกลุ่มแก๊งวัยรุ่นแบบเดิมๆ
ในสมัยอดีตเนี่ยมันก็จะเป็นแค่นักเรียนตีกันทะเลาะวิวาทยกพวกเป็นลักษณะการคึกคะนองหรือกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนนะครับแต่ว่ามันก็ยกระดับขึ้นจากชกต่อยก็จะมีของมีคมแต่ในปัจจุบัน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยลักษณะคือนอกจากใช้อาวุธปืนซึ่งอันตรายแล้วมันสามารถทำให้เสียชีวิตแล้วก็ถูกลุกหลงได้นะครับดูจากแผนพฤติกรรมล่าสุดของครูเจี๊ยบแล้วก็น้องหยอดเนี่ยรู้เลยว่าอันนี้มันไม่ใช่แบบเดิมแล้วเนื่องจากว่าลักษณะวิธีการกระทำความผิดหรือที่ตำรวจเขาเรียกว่าแผนประทุษกรรมหรือ criminal profiling เนี่ยมันเป็นลักษณะของมือปืน พอมา ทำการสืบสวนตีแผ่ก็มีกลุ่มบุคคลหรือคณะบุคคลเข้ามาร่วมสนับสนุนช่วยในการกระทำความผิดซึ่งมันเข้าข่ายเป็นมากกว่าลักษณะแก๊งในอดีตนี่เขาเรียกว่าแก๊งนักเรียนตีกันแต่ปัจจุบันมันกลายเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดเล็กอย่างที่ท่านผบ.ตร.ท่านกล่าวไว้ครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยตำรวจเนี่ยจะมุ่งจับกุมเฉพาะผู้ก่อเหตุถ้าเป็นการกระทำความผิดก็เช่นจับคนต่อยจับคนแทงหรือจับคนยิงซึ่งในอดีตเราก็จะจับเฉพาะคนขี่แล้วก็คนที่ใช้อาวุธปืนมันก็ไม่หมดเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีผู้สนับสนุนหรือเขาเรียกว่าหัวหน้าหัวโจกเนี่ยผู้วางแผนไม่เคยถูกจับมันก็จะเป็นรูปแบบของการพัฒนาเกิดขึ้น พอลงไปทำงานสืบสวนนะจะรู้เลยว่าผู้ที่เป็นหัวโจกหรือผู้ที่ทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่นักศึกษาหรือไม่ใช่รุ่นพี่อย่างแท้จริงกลายเป็นผีศัพท์ผีนี่คือหมายความว่าคนที่เรียนไม่จบแล้วถูกเชิญออกหรือคนที่มีประวัติอาชญากรรมปรากฏว่าคนพวกนี้เข้ามามีบทบาทในกิจกรรมคนพวกนี้เข้ามามีบทบาทในสถานศึกษานอกเวลาเรียนทำให้มันเกิดตรรกะที่ป่วยตรรกะที่ผิดความรุนแรงมันจึงยกระดับขึ้นแล้วมันก็ทำให้ปัจจุบันต้องยอมรับว่าสังคมรู้สึกหวาดระแวงกับกลุ่มพวกนี้ครับ ก็ต้องยอมรับว่าพอมันเป็นองค์กรอาชญากรรมเนี่ยแล้วตัวผู้ที่มาก่อเหตุเนี่ยมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่เขาวางรูปแบบอย่างเป็นระบบแล้วก็มีการต่อต้านการสืบสวนอย่างที่เคยกล่าวไว้แล้วว่าเขาก็จะมีพัฒนาการเพื่อไม่ให้ชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มเพราะฉะนั้นพวกนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญที่เมื่อก่อนเวลาเกิดเหตุเนี่ยเราจะทำเฉพาะชุดปฏิบัติการชุดหนึ่งหรืออย่างมากก็กองกับการหนึ่งแต่วันนี้มันทำแบบนั้นไม่ได้เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นองค์กร เมื่อก่อนสังคมไทยตำรวจไทยแม้แต่กระบวนการยุติธรรมไทยจะมองเขาว่าพอใช้คำว่านักเรียนทะเลาะวิวาทตีกันเนี่ยก็จะให้โอกาสโอกาสคือหมายความว่าพอตรวจค้นเจอก็อารมณ์อร่วยหรือจับกุมได้ก็ให้ประกันตัววันนี้เรารู้แล้วว่าเราใช้วิธีแบบนี้มันยิ่งทำให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นแนวโน้มการพัฒนาในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น ก็ต้องบอกว่ามีความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือกระบวนการยุติธรรมก็ต้องบังคับใช้กฎหมายแบบตรงไปตรงมาแบบเคร่งครัดเลยเช่นตรวจค้นเจออาวุธหรืออาวุธปืนเนี่ยต้องจับเลยอย่าไปมองว่าเขาเป็นนักศึกษาก็ต้องมองว่าเขาคือคนที่กระทำความผิดแม้ว่าจะเสียประวัติเสียอนาคตแต่ว่ามันก็จะเป็นตัวอย่างให้บุคคลอื่นที่จะทำไม่กล้า
รูปแบบของอาชญากรรมเปลี่ยนไป การทำงานทุกฝ่ายจึงไม่อาจหยุดนิ่ง เพราะทุกการยกระดับของพฤติกรรม อาจหมายถึงผลลัพธ์ความสูญเสียที่เลวร้ายขึ้น